สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็กินอีกแล้วนะครับทุกท่านไม่ได้ทำครับผมวันนี้ซื้อมาเนาะวันนี้ก็ฉันไปซื้อมามีเกี๊ยวหมูแดงนะครับผมสี่ถุงคนละถุงนะครับเนาะแม่ตากล้องตากล้องแล้วก็ลูกบ่าวแล้วก็คนละชั้นนะครับผมสั่งสี่ถุงนะครับทุกท่านวันนี้โคฉันจัดมาหนึ่งถุงกินข้าวแล้วทุกท่านนะช่วงนี้งานอันนี้หน่อยเดี๋ยวนะโอ้มีเกี๊ยวเกี๊ยวน่ากินมากครับทุกท่านเลยดูหมูกระทะมารอนี่แล้ว <laughs> แต่หมูกระทะนี่มันสุดยอดจริงๆครับผมทุกท่านได้อะไรกินกันครับวันนี้โคราชาจัดมาหมูเกี๊ยวแล้วนะครับผมครับผมเดี๋ยวนะครับหมูกระทะเดี๋ยวนะครับลูกโอ้โหนี่เกี๊ยวเกี๊ยวเกี๊ยวทุกท่านขอชิมเกี๊ยวมันนี้นะครับผมนี่นี่หมกอีลำเดือคุณผู้ชมอือหือมีเกี๊ยวหมูแดงนี่นะครับผมมันอร่อยมากเกี๊ยวอร่อยมากเจ้านี่นะครับทุกท่านเลยโค้ชชันก็ซื้อซื้อกินหลายหลายครั้งแล้วเนาะอร่อยมากแต่ไม่มีเกี๊ยวนี่โค้ชชันไม่เคยชิมนะทุกท่านเลยวันนี้ชื่อว่าชิมดูโอ้โหอร่อยมากครับผมเดี๋ยวก่อนเอาหมูแดงให้น้องหมูกระทะก่อนเอาลูกเอาทุกกี้เอาลูกเอาสุกี้เก้เก้เอ้ยมามากินเลยกินให้น้องแมวกินนะครับผมอาจารย์กินมันมีเกี๊ยวโอ้โหนังยากนังยากอือหืออร่อยมากครับผมน้ำร้อนๆแบบนี้โอ้อร่อยมากครับนี่เกี๊ยวนุ่มอร่อยมากครับผม เสร็จหมูกระทะหมดแล้วทุกกี้มากินลูก <coughs> เสร็จหมูกระทะหมดเลยครับผม ผักกาดนี่ก็อร่อย <coughs> กรอบดีมากครับทุกท่านเลย นี่เกี๊ยวครับ <coughs> อืมอืม อร่อยมากครับผม อร่อยมากครับผม สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมฝากส่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวรัฐฉานด้วยนะครับสวัสดีครับ